โดยคณะสงฆ์จากประเทศศรีลังกาและคณะสงฆ์บ้านเราเนี่ยประเทศไทย พระสงฆ์เยอะมากมายนะคะวันนั้นไปทำการเป็นสักขีพยานและไปทำการบวชให้นะคะมีท่านมหินทวังสะค่ะ กาพร้อมกับพระกามวาจาจารย์ของศรีลังกาและประวัตินีครูอุปัชฌาย์ผู้ใที่นี่ครบถ้วนสมบูรณ์ในพุทธบริษัทสี่แล้วค่ะโมทนาบุญสาธุค่ะแล้วก็ใส่พระภิกษุณีแล้วก็สามเณรีตรงนู้นนะสาธุการจราจรติดขัดไปนิดนึงซึ่งนี่เป็นครั้งที่หกที่เรานำสามเณรก็ได้รับการอุปสมบท เป็นภิกษุณีรถเลื่อนไป รถหลบด้วยค่ะขออภัยนะคะขออภัยค่ะการจราจรติดขัดนิดนึง พ่อแม่พี่น้องญาติโยมวันนี้จะได้ไปที่เนี่ยนะคะหลายคนที่กังขาและอยากจะให้ไปสัมผัสไปสอบถามไปดูกันค่ะงานพระศาสนาเป็นงานที่หนักเราจะต้องช่วยกันตอนนี้สังคมเราเริ่มวุ่นวายค่ะ ถ้าเดี๋ยวโยมหยุดหยุดกันลูก
แจงใส่ของสดก็ได้จะได้อยู่คู่กับแม่
อายุวันโนสุขังพลังค่ะ
ของแจงใส่ของสดเลยลูก
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวโจที่อยู่ข้างโน้นพอรับบาตรเสร็จแล้วก็มาต่อท้ายหลวงพี่เขานะคะที่ทำการบวชในทั้งสองฝ่าย ในเกาะยอ วันนี้เนี่ยพุทธบริษัทสี่เราครบเลยนะโดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาเรามีพระภิกษุณี ขออภัยนะคะอาจจะแบบทำให้จราจรติดขัดไปนิดนึงนะคะงานพวกนี้เราต้องช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันเป็นของคนใดคนหนึ่งคงจะไม่ใช่เราร่วมกันรักษาพระศาสนาเนนก็เปิดบาตรเฉยๆคราวที่แล้วเรามีเฉพาะสามเณรีนะคะมารับบาตรแต่วันนี้เรามีภิกษุณีค่ะที่เกิดเป็นคนดีของสังคมต่อไปการทำความดีเราต้องสนับสนุนกันนะคะซึ่งถือว่า เป็นสิ่งที่งดงามมากนะคะวันนี้เนี่ยเรามีพระภิกษุณีเกิดขึ้นแล้วอย่างที่บอกนะคะพระภิกษุณีศีลตั้งสามร้อยสิบเอ็ดเขาค่ะสาธุค่ะสาธุนะคะ อ่า อ่าวันก่อนเป็นสามเณรีอยู่สามปีค่ะ เป็นแม่ชีอยู่สิบห้าปีเป็นสามเณรีสามปีประกาศสิกขาปนาวันนี้เป็นภิกษุณีนะคะเป็นภิกษุณีวันที่สองนะคะ อ๋อตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว โยมอ๋ออ่ะเลื่อนไปนิดนึงเลื่อนไปนิดนึงโยเลื่อนนิดนึง เท้าโยมหรือเปล่าไม่เป็นไรโยมใส่ได้ใส่รองเท้าได้เดี๋ยวรองเท้าใครหายน่ะ อ่า นะคะวันนี้เรามี อ่ะเลื่อนอีกนิดนึงโจ โจต้องสังเกตดูนะ อ่า นะคะ อ่าสองท่านที่นำหน้านั้นเป็นพระภิกษุณี นอนกันเยอะๆเถอะเขาจะได้รู้หลักธรรมและเอาไปใช้ในครอบครัวเราจะได้มีความสุขเพราะว่าวันนี้ผู้หญิงเราเนี่ยทุกข์พอทุกข์แล้วบางทีผู้ชายเราเดี๋ยวเราจะได้รับพรพร้อมกันค่ะ เกาลูกผู้หญิงค่ะนะคะ ศึกษากันก่อนนะคะอย่าเพิ่งว่าถ้าว่าเดี๋ยวบาปนะคะ จัดจัดสาธุโมทนาบุญอายุวันโนสุขังพลังนะ
หนึ่ง
อ๋อวันที่หนึ่งนะไม่ได้ให้หวยนะคะแต่บอกไว้เฉยที่เป็นผู้หญิงเราจะได้ช่วยกันอบรมบ่มนิสัยให้แกเป็นคนดีต่อไปในสังคม อ่าไม่เร่งค่ะแต่ใส่ไวๆ ปัจจายโน จัตตารโอธรรมา วันโนสุขัง พระลัง พระลังสาธุนะคะ ขอโมทนาสาธุญาติโยมวันนี้ใครที่มาใส่บาตรวันนี้ขอให้รวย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  วันนี้วันที่หนึ่งนะโยมนะ
ไปอ่านกันนะคะ
บอกพระมั้งนะ ติกาวันนี้เกิดขึ้นแล้วที่สงขลา
ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะทั่วโลกเลยนะคะเยอรมนีด้วยนะคะขอ
ที่สงขลาแห่งนี้ค่ะภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้
ขอบพระคุณมากที่ได้ทอดเอ่อผ้าป่าสามัคคีนะคะเยอรมนีไทยท่านนะคะ
แผ่ไป แพร่ไปทั่วโลกวันนี้ต่างไปฉันกันที่วัดนะคะเอาเดินเร็วๆหน่อยหนูเดี๋ยวกลับวัดช้า นะคะก็โมทนาบุญกับญาติโยมซ้ายแล้วก็จอดลง เปิดไฟมา
มันไม่ถนัด
นะคะ
เปิดอยู่นะเปิดอยู่ที่เท้า
ชื่นใจแหละสตรีไทยเราแต่ก่อนเรามีแต่ภิกษุเราไม่เคยเห็นภิกษุณีแต่นี้ภิกษุณีจะกังขานะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะในพระศาสนาไม่ได้มีของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นพุทธบริษัททุกสิ่งพระภิกษุณี แล้วก็บวชสามเณรีไปในตัวเลยนะคะเถิบเถิบเถิบลูกคนขับรถดูด้วยนะดูจังหวะดีๆต่อไป เลื่อนนิดหนึ่งเอา เอาสาธุหยุดก่อนเขาถวายของสาธุสาธุพลังนะ สาธุ ดีกว่าปล่อยให้ลูกหลานเราเสียหายไปแล้วก็ไม่มีทางแก้ไขนะคะวันนี้เรามาช่วยกันมาร่วมแรงร่วมใจกันผลักดัน นี้เราจะเห็นได้ว่าพระเราก็ต้องมาถ่ายรูปกันเองเพราะว่าเราไม่มีตังค์จ้างตากล้องค่ะ เดินเบียดเข้ามาหน่อยลูกหัวหน้าที่นั่งลงเอาโยมใส่บาตร
ให้สำเร็จนะคะ ค่ะให้ขายที่ได้อยู่เยอรมนีค่ะอ๋อหนูบวชอ๋อบินมาโอ้กลับหลายเดือนเลยค่ะมาเต็มที่
นะคะ ก็เดี๋ยวอวยพรสั้นๆนะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งมีกี่รางวัลล่ะ มีรางวัลเดียวใครจะได้ล่ะเอาใคร ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ทำบุญด้วยใจสะอาดก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ